สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ลาล่างานเข้าอีกแล้ว ลาล่าอาร์สยามงานเข้าหลังโพสต์รูปภาพล่าสุดแต่กลับโดนคอมเมนต์แรง พยายามสวย จากกรณีที่ทางด้านลาล่านั้นมักจะโดนตำหนิติเตียนเรื่องรูปร่างหน้าตาอยู่บ่อยๆ หลังเจ้าตัวได้ออกมาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มสุดหล่อเล็กเจษฎา ก็ทำให้เจ้าตัวมีแรงฮึดลุกขึ้นมาลดน้ำหนักเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆด้านให้ดีขึ้น โดยมีแฟนหนุ่มอย่างเล็กเจษฎาคอยเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ ซึ่งในปัจจุบันหุ่นของเจ้าตัวนั้นสวยเป๊ะปังมากเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านสาวลาล่าได้ออกมาโพสต์รูปภาพ ในชุดเดรสสีฟ้าซึ่งงานนี้ต่างมีชาวเน็ตแห่เข้ามาชื่นชมว่าเจ้าตัว ตั้งแต่ผอมลงนานก็สวยขึ้น อัพรูปรัวๆกันเลยทีเดียว แต่ทว่างานนี้กลับเจอดราม่าเข้าเต็มๆ เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์พยายามสวย แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านสาวลาล่าก็ได้หาแค่คำตำหนิดังกล่าว เพราะเจ้าตัวยิ่งออกมาโพสต์รูปตอกหน้าแบบรัวๆกันเลยทีเดียวละค่ะ